อันนี้ครับโอ้โหเหลือเยอะเลยครับ ดูสอดลายสวนแล้วดูจังหวะแตะครับหายเลยครับแล้วยิงนิ่มๆเข้าไปครับ แม้ว่าซีซั่นนี้เองเจ้าตัวจะพลาดจุดโทษไปถึง2จาก4ครั้งนะครับแต่ลูก open play แบบนี้ไม่พลาดเลยครับ ยังคงคมกริบเหมือนเดิมครับ ชิงขึ้นนำก่อนแล้วครับทางขอนแก่นยูไนเต็ด
วิลเลียมสับขาไปเองแหวกมา2ยิงเลยครับลูกนี้แล้วก็โอ้โหสุดสวยครับลูกนี้วิลเลียม ลุยเข้ามาแหวกลูกนี้แล้วก็อัดนะครับแสกหน้ากำพลไม่เหลือครับ โอ้โห ประตูที่3นะครับ ของเจ้าตัวอยู่กับสุพรรณบุรีในเลกที่2ครับ
แหมก็ทำเหมือนง่าย
ขายุกยิงลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียบจริงๆครับตีเสมอแล้วครับชลบุรี1-1ครับ
โอ้กำแพงมีรูครับลูกนี้
หลบกำแพงมาครับ ดูครับ
กำแพงนี่มีรูครับเนี่ยช่องโหว่เบ้อเร่อเลยครับโอ้โหยืน ไม่สนิทเลยครับ
สินที่มีชัยนี่อาจจะบอกให้แหวกไว้นิดนึงครับเพื่อที่เขาจะได้มองบอลเห็นแล้วยิงมาช่องนั้นพอดีครับ แล้วมันหนีมือสินทวีชัยครับโอ้โห
มาแล้วครับบิวได้พลิกแล้ว มองหาเพื่อนแล้วจ่ายต่อให้เอกนิษฐ์จับด้วยซ้ายแล้วกดซ้ายตรงนี้ 2-0 เลยครับโอ้โหแต่ว่าเจอจับล้ำหน้าไปก่อนครับ ดูอีกทีครับอ๋อก็ตรงนี้ชัดเจนครับถ้าอย่างนั้น
จากภาพมาเบลโรซิมาตักบอลช้าไปเสี้ยววินาทีเดียวครับทำให้ เอกนิษฐ์เนี่ยยืนในตำแหน่งล้ำหน้าไปก่อนนะครับ เราชมว่ายิงได้คมมาก
ใช่ณัฐวุฒิจ่ายต่อแล้วเบิ้ลมาตรงนี้ให้เควินหลุดเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงไล่มาแล้วครับนาที 71 ครับเควินดีรมรัมครับตีไข่แตกให้กับการท่าเรือได้เชียงใหม่มา1-2
เริ่มมาจากตรงพื้นที่ตรงนี้ของณัฐวุฒิครับจ่ายมาฮัมชิก 1-2 ของอดิศักดิ์ไกรสอนมาที่เควินดีรมรำเล่นเสาแรกเลยครับเห็นนนท์ม่วงงามล้มแล้วก็ใส่เสาแรกเลย
ไม่ล้ำหน้าเพราะว่าเอลสันนะครับที่ประกบโบนินย่าอยู่ครับเขาเป็นคนสุดท้ายพอดี สอดมาสวยมากครับประตูแรกของเควินมาแล้วครับในฤดูกาลนี้